ครับวันนี้เราก็จะมารีวิวแนะนำนะครับคูโบต้า ดี หนึ่งหนึ่งศูนย์ห้า เรามาประมาณสิบกว่าตัวเลยนะครับเนี่ยมาสวยๆครับเดิมๆอันนี้เราจะลองเครื่องลองน้ำให้ทุกตัวนะครับอ่าเนี่ยให้ดูนะครับมามีหนึ่งหนึ่งศูนย์ห้า หนึ่งศูนย์ศูนย์ห้า หนึ่งสี่ศูนย์ห้า หนึ่งห้าศูนย์ห้ามีทุกรุ่นนะครับ มีสองสองศูนย์สาม สองสี่ศูนย์สาม ดี เจ็ดแปดสอง โอ้สวยๆครับเพิ่งมาใหม่ล็อตใหม่เข้ามาสวยๆครับผมยันมาก็มีนะครับ ยันมาพวกสิบสามแรงสิบเอ็ดแรงสิบแปดแรง มิตซูบิชิก็มีครับมิตซูบิชิเทอร์โบธรรมดามีเกือบทุกรุ่นครับผมมีทุกรุ่นอ่ะมีเยอะครับ
เขียวอยู่เลย
เอามา เราจะลองเครื่องให้ฟังครับผมไป
มันเป็นน้ำเขียวอยู่
โอ้โหตัวนี้น้ำยาหม้อน้ำนี่คนดูฝั่งนี้ครับนี่ ดูครับเครื่องของเราจะคัดเกรดคุณภาพมานะครับจะมีน้ำยาเนี่ย ถ้ามาสวยๆอย่างนี้ ไม่ต้องห่วงครับเอ้าฟังเสียงเลย โอ้โห ดูละ ก็น้ำยางอยู่เลยเอาเอาแจ๋วเลยครับ สภาพนี้ไม่ต้องห่วงครับ โอ้ มีท่อพักครบๆครับเนี่ย ลูกค้าบางคนชอบเดิมๆท่อพักครบๆอ่า ดูแต่ท่อน้ำครับ วาล์วน้ำยังไม่มีสนิมเลยครับ ดูครับ ไม่มีหลวมไม่มีอะไรครับผมของเราคัดคุณภาพมา โอเคครับ ไป ดูครับเวลาดับเครื่องดีจะต้องมีแรงอัดแรงเหวี่ยงนะครับผมเจ้าครับ